10 อันดับนักฟุตบอลรายได้สูงสุดประจำปี 2024 ฟอร์บ นิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินระดับโลก ได้จัดอันดับ 10 นักเตะที่มีรายได้สูงที่สุดในปี 2024 โดยจัดอันดับมาจากการประมาณค่ารายได้ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งรวมทั้งเงินเดือน โบนัส และในบางกรณีรวมข้อตกลงสิทธิภาพลักษณ์ของสโมสร นอกจากนี้ยังมีรายได้นอกสนามที่เป็นเงินจากค่าโฆษณา ค่าลิขสิทธิ์ การออกงาน และของที่ระลึก ตลอดจนธุรกิจที่นักเตะแต่ละคนร่วมดำเนินการอยู่ ทั้งนี้ตัวเลขทั้งหมดจะถูกแปลงเป็นสกุลเงินเหรียญสหรัฐ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ อายุ 39 ปี สัญชาติโปรตุเกส จากสโมสรอัล นาสเซอร์ รายได้ในสนาม 220 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 65 ล้านเหรียญ รายได้รวม 285 ล้านเหรียญ ลิโอเนล เมสซี่ อายุ 37 ปี สัญชาติอาร์เจนตินา จากสโมสรอินเตอร์ ไมอามี่ รายได้ในสนาม 60 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 75 ล้านเหรียญ รายได้รวม 135 ล้านเหรียญ เนย์มาร์ อายุ 32 ปี สัญชาติบราซิล จากสโมสรอัล ฮิลาล รายได้ในสนาม 80 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 30 ล้านเหรียญ รายได้รวม 110 ล้านเหรียญ คาริม เบนเซม่า อายุ 36 ปี สัญชาติฝรั่งเศส จากสโมสรอัล อิตติฮัด รายได้ในสนาม 100 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 4 ล้านเหรียญ รายได้รวม 104 ล้านเหรียญ คีเลียน เอ็มบัปเป้ อายุ 25 ปี สัญชาติฝรั่งเศส จากสโมสรเรอัล มาดริด รายได้ในสนาม 70 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 20 ล้านเหรียญ รายได้รวม 90 ล้านเหรียญ เออร์ลิง ฮาแลนด์ อายุ 24 ปี สัญชาตินอร์เวย์ จากสโมสรแมนเชสเตอร์ ซิตี้ รายได้ในสนาม 46 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 14 ล้านเหรียญ รายได้รวม 60 ล้านเหรียญ วินิซิอุส จูเนียร์ อายุ 24 ปี สัญชาติบราซิล จากสโมสรเรอัล มาดริด รายได้ในสนาม 40 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 15 ล้านเหรียญ รายได้รวม 55 ล้านเหรียญ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ อายุ 32 ปี สัญชาติอียิปต์ จากสโมสรลิเวอร์พูล รายได้ในสนาม 35 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 18 ล้านเหรียญ รายได้รวม 53 ล้านเหรียญ ซาดิโอ มาเน่ อายุ 32 ปี สัญชาติเซเนกัล จากสโมสรอัล นาสเซอร์ รายได้ในสนาม 48 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 4 ล้านเหรียญ รายได้รวม 52 ล้านเหรียญ เควิน เดอ บอย อายุ 33 ปี สัญชาติเบลเยียม จากสโมสรแมนเชสเตอร์ ซิตี้ รายได้ในสนาม 35 ล้านเหรียญ รายได้นอกสนาม 4 ล้านเหรียญ รายได้รวม 39 ล้านเหรียญ